Hi สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีรับเข้าสู่ OIO Channel นะฮะวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูสเปคของมือถือที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับของค่าย Honor นะฮะนั่นก็คือ Honor X8 5G นะครับซึ่งเป็นมือถือน้องใหม่ในตระกูล X Series นะครับมาต่อยอดจาก Honor X8 4G นะฮะสำหรับ Honor X8 5G นะครับเป็นมือถือที่drop สเปคลงมานิดนึงนะครับเพื่อให้ ตัวเครื่องเนี่ยรองรับ 5G นะครับสเปคของ Honor X8 ก็มีดังนี้นะฮะ ตัวเครื่องนะครับผมหนาอยู่ที่ 8.7 มิลลิเมตรน้ำหนักจะอยู่ที่ 194 กรัม ตัวเครื่องรองรับซิมแบบ Hybrid SIM หน้าจอนะฮะเป็นแบบ TFT LCD ขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.5 นิ้ว ความละเอียดระดับ HD+ ความหนาแน่นของพิกเซลจะอยู่ที่ 270 ppi ตัวเครื่องรันบนระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน11 ครอบทับด้วย Magic UI เวอร์ชัน4.2 สำหรับชิปเซตที่เลือกใช้นะครับผมใช้ชิปเซตของ Qualcomm Snapdragon 480 Plus 5G ใช้เทคโนโลยีผลิตระดับ 8 นาโนเมตร CPU Octa Core GPU เป็นของ Adreno 619 ตัวเครื่องนะครับผมรองรับ Micro SD card สำหรับหน่วยความจำภายในนะครับผมมีให้เลือกขนาดเดียวนั่นก็คือ RAM 8 ROM 128 GB มาดูต่อกันที่กล้องนะครับผมกล้องหลังให้มาทั้งหมด 3 ตัว โดยที่กล้องหลักเนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่ 48 เมกะพิกเซล f 1.8 เป็นกล้องเลนส์วาย กล้องที่ 2 เป็นกล้องมาโครความละเอียด 2 เมกะพิกเซล f 2.4 กล้องที่ 3 เป็นกล้อง depth ความละเอียด 2 เมกะพิกเซล f 2.4 สำหรับกล้องหลังนะฮะสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดได้สูงสุดอยู่ที่ 1080p 30 frame rate สำหรับกล้องหน้าและกล้องเซลฟี่ให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 8 เมกะพิกเซล f 2.0 เป็นกล้องเลนส์วาย กล้องหน้าสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ 1080p 30 frame rate สำหรับลำโพงครับก็มีมาให้แต่ในสเปคไม่ระบุนะฮะว่าเป็นลำโพงคู่หรือเปล่า แจ็ค 3.5 ก็มีมาให้เหมือนเดิมนะฮะ การเชื่อมต่อนะผม Wi-Fi รองรับ Wi-Fi 2.4 และ Wi-Fi 5 GHz Bluetooth เป็นเวอร์ชัน5.1 พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น USB Type C เวอร์ชัน2.0 สำหรับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือจะอยู่ที่บริเวณหน้าข้างของตัวเครื่อง แบตเตอรี่นะครับผมให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ 22.5 วัตต์ สีที่วางจำหน่ายนะครับผมมี 2 สีด้วยกันนะฮะ ได้แก่ Midnight Black และ Ocean Blue สำหรับ Honor X8 5G นะฮะ ขณะนี้ครับผมยังไม่มีประกาศราคาวางจำหน่ายออกมาอย่างใดนะฮะ ซึ่งถ้ามีข้อมูลใดๆเพิ่มเติมเนี่ยผมจะมาอัปเดตให้ทราบอีกครั้งนะฮะ ก่อนจะจากกันไปนะครับผมก็ฝากไว้เช่นเคยนะครับผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการรีวิวแล้วก็ข้อมูลข่าวสารต่างๆในช่องผม สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผม บ๊ายบาย